มี speed ที่เร็วขึ้นอะไรเงี้ยการแบบเรียนรู้ของเขาเขาจะใจร้อนเขาจะอยากได้เลยอะไรเงี้ยโดยที่แบบไม่ได้เห็นว่าการที่จะได้สิ่งนี้มามันต้องผ่านขั้นตอนอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้อะไรเงี้ยความละเอียดตรงเนี้ยเด็กยุคเนี้ยหายไป มันเหมือนกับว่าที่ตอนเนี้ยมันก็คือเหมือนเด็ก มีเครื่องมือที่มันเข้าถึงสิ่งที่เขาอยากรู้อยากได้เร็วอะไรเงี้ยแต่ว่าการเขาไม่รู้ว่าไอ้การที่เขาได้มาสิ่งเนี้ยมันมี ขั้นตอนยังไงหรือจะได้มันได้มาซึ่งเนี้ยได้อย่างไรอะไรเงี้ย
เดี๋ยวลองให้
ทีนี้ถ้าไอ้ขั้นตอนของ observation
พี่ลองพิจารณาใน
อันเนี้ยถ้าเด็กได้ฝึก
process ของการเรียน
มากขึ้นหรือเห็นแบบ speed ให้มันช้าลงแล้วเห็นลำดับมันก็จะช่วยให้เด็ก เขา มีกระบวนการคิดที่มันไอ้นี่ขึ้น แบบสมบูรณ์มากขึ้นอะไรเงี้ยเราก็จะได้คือมีความรู้สึกว่าถ้ามันมีวิธีคิดแบบเนี้ยเขาก็จะสามารถเป็น inventor ได้ไม่ใช่แค่ user อะไรเงี้ย แล้วก็อันที่พี่ทองอู่พูดถึงเรื่องของ future skill อะค่ะว่าในอนาคตเนี่ย AI มันจะ มาทำในบทบาทอะไรที่เป็นมนุษย์ปัจจุบันทำได้ สมมติอย่างเช่น อาชีพขับรถ ในอนาคตก็อาจจะไม่มี แล้วก็แทนที่ด้วย AI ได้เลย หลาย ๆ อาชีพมันจะหายไปอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นไอ้ future skill ที่จะทำให้คนในเด็กในยุคนี้ที่จะโตไปแล้วอยู่ร่วมกับ AI หรือไอ้ปัญญาประดิษฐ์เนี่ยมันจะมีอะไรได้บ้างก็อย่างเช่น การ soft skill ต่างๆไหมคือแบบการสื่อสารการ collaboration การอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่มัน
เขาจะมี 4C อะครับ Creativity Collaboration Communication แล้วก็ Critical Thinking
เนี่ยก็คือไอ้ 4C เนี่ยที่เราก็เลยมองว่าถ้าอย่าง flowchart มันก็จะไปตอบโจทย์ critical thinking อันนั้นได้อะไรเงี้ยเด็กแบบเห็นลด speed ออกแล้วเหมือนกับ freeze ช่วงเวลาของการคิดอันหนึ่งของกระบวนการเนี่ยอยู่ในรูปนี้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 อย่างเงี้ยแจกแจงให้เขาได้เห็นอะไร observation สมมติว่าถ้าเอาหมวดของธรรมชาติหรือ nature เนี่ย
4C เป็นอะไรบ้างนะ Creativity Collaboration
ก็คือหมวดของ observation ไหมเหมือนกับ ในกระบวนการที่อย่างเราทำอ่ะการที่ฝึกให้เด็กใช้เครื่องมือ sensor organ ต่างๆ การฝึก senses ต่างๆอะไรเงี้ยอันนี้มันคือการสร้างกระบวนการ observation ที่ตัวเด็กหรือเปล่าอะไรเงี้ยคือถ้าสมมติว่ากำลังคิดว่าถ้ามันจะ collapse กันระหว่างเรื่องของธรรมชาติกับเรื่องเทคโนโลยีหรือปัญญาประดิษฐ์แล้วให้มันเกิดผลประโยชน์ที่กับเด็กมากที่สุดเนี่ยมันจะ nature มันจะอยู่หมวดไหน คือหมวดของ observation หรือเปล่า
อันนี้เดี๋ยวลอง เทียบเคียงนะลองพิจารณาดู อันนี้คือ ในแง่ของตัวหลักการเรียนรู้โดย process หรือว่าเราฟังหรือเราดูหรือเราดมหรืออะไรก็ตามแต่ไอ้เครื่องมือการรับรู้อ่ะเรามีเครื่องมืออย่างนี้แหละทีนี้ เรารู้จากการดมการฟังอะไรก็ตามแต่แล้วเราเรียนรู้ไหมหรือเราปล่อยผ่านไปอันนี้ process มันก็จะเป็นแบบ